สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat เอง หลายคนในช่องของผมเนี่ยอยากให้ผมสอนแต่งตัวละครอ้วนๆแบบผมนะ ก่อนที่ผมจะไปสอนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะทางนั้นเนี่ยเราไปรับชมโฆษณาสักครู่หนึ่งนะครับ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี ต้องอายุเกิน สิบสี่ วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate เจ็ดด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับ มา ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บ Roblox นะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อใน Map ดับเบิลยู เค ซี Office Design นะครับ เพราะว่า Map ดับเบิลยู เค ซี เนี่ยได้ทำการเพิ่มตัวละครที่ผมโชว์ในต้นคลิปแล้วนะ แล้วก็มันสั่งซื้อง่ายนี่ครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาตัวละครให้ยุ่งยากนะ เพราะว่าเขารวมให้หมดแล้วเนาะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์น่าจะยังไม่อัปเดต ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในเซิร์ฟ V ก่อนนะครับ เซิร์ฟส่วนตัวเรานั่นแหละ โอเคครับ ตอนนี้ผมเข้า map ดับเบิลยู เค ซี มาแล้วนะครับนะ ส่วนวิธีการหาเจ้าตัวละครอ้วนๆที่ผมแต่งไว้ต้นคลิปยังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครมันเยอะเต็มไปหมดเลยใช่ไหม คุณเห็นปุ่มสีเขียวด้านซ้ายตรงนี้ไหมครับ เป็นปุ่ม teleport นะ ซึ่งเจ้าตัวอ้วนที่ผมแต่งต้นคลิปเนี่ย มันอยู่ในหมวดหมู่ Funny Meme นะครับ แบบนี้เลยนะ คือเราจะเดินไปก็ได้นะ เพื่อหาตัวละครเนี่ยมีตัวละครอื่นด้วยนะ เผื่อคนดูสนใจไง แต่ว่าผมขี้เกียจเดินนะครับ ก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ teleport สีเขียวตรงนี้เลยนะ แล้วก็ให้เราเลื่อนหาหมวดหมู่ Funny Meme นะครับ เขาจะเขียนเลขไว้ด้วยนะว่ามันอยู่เลขไหน Funny Meme ของผมเนี่ยจะอยู่เลขประมาณอ่าสามสิบนะครับ อยู่นี้เลย กด teleport ไป ปุ๊บ มา มันก็จะ warp มาตรงนี้เลยนะ นี่เขาก็จะเพิ่มตัวอ้วนๆมา สองสาม ตัวนะ อย่างเช่นปูแม็กเนี่ยไหมปูแม็กล่างอ้วน นี่กดลองใส่ดู ประมาณนี้เลย ถ้าเดินก็จะแปลกๆหน่อย ไม่ค่อยชินตาสักเท่าไหร่นะ แล้วก็มีตัวละครที่ผมเคยแต่งไว้ด้วยครับ นี่เลย The ขยะกาแล็กซี่นะครับ หรือเจ้าตัวละครจาก Lethal Company นั่นเองนะ เก็บขยะอวกาศนะครับ กด E เข้าไปราคารวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า Robux นะครับนะ ซึ่งผมเนี่ยแต่งไว้แล้วเว้ย ผมไม่สามารถซื้อซ้ำได้นะ คือถ้าคนดูเนี่ยอยากแต่งตัวตามผมจริงๆนะครับ กด E เข้าไปนะ ก็ให้เราเนี่ยซื้อ bundle เจ้านี่นะครับ เป็นเซตหนึ่งนะ เป็นเซตตัวละครมาเลยแหละนะครับ ซื้อเจ้า Steampunk นะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ Robux นะ ซึ่งผมจะไม่ซื้อแน่นอนเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปเจ้านม อันนี้ครับ มันจะเป็นตัวละครนะคนดู มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่แค่แขนนะครับ มันเป็นทั้งตัวละครเลยนะ ประมาณ สี่ร้อย Robux นะครับ กดซื้อตรงนี้ได้เลยนะ อ่า แล้วก็พวกท่าแอนิเมชันตรงเนี้ยจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้เหมือนผมจริงๆก็ซื้อก็ได้นะไม่ว่ากัน แล้วก็ Lethal Company Suit ครับ ตรงนี้ เจ็ดสิบห้า Robux อันนี้ถูกสุดแล้วนะ เผื่อใครแบบ อยากลองแต่งดูก่อนอ่ะแบบยังยังไม่อยากซื้อนะครับ ก็กดไปที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะ try on นะครับ นี่ก็จะลองใส่ชุดนั่นเองนะ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองกด reset ปุ๊บ อ่ากลับไปร่างเดิมนะครับ ถ้าเราอยากจะซื้อเนี่ยแบบสมมติว่าแบบคนดูแบบ Robux เหลือๆใช่ป่ะแบบอยากซื้อทีเดียวเลยแบบไม่จำเป็นต้องซื้อแยกนะครับ กดตรงนี้ได้เลย buy all ตรงนี้นะ มันจะซื้อทีเดียวเลยนะ ซึ่งผมซื้อไม่ได้ครับผมมีอยู่แล้ว ถ้าคนดูซื้อตัวละครนี้แล้วใช่ป่ะแบบซื้อทั้งเซตเลยอ่ะแบบที่มันมีอยู่ในหน้านี้นะ ก็วิธีการใส่แบบไม่ต้องออกไปหน้าเว็บนะ ก็ให้เราเนี่ยกดที่ปุ่มเขียวตรงนี้นะ เป็นรูปเสื้อนะครับ กดคลิกเข้าไปนะ นี่ครับ equip avatar with item นะครับนะ ก็กดโอเค อ่า พอหลังจากที่เรากดปุ่มสีเขียวแล้วก็กดโอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กดที่ปุ่มสีฟ้านะครับ reset character นั่นเอง เราก็จะได้ร่าง Lethal Company แบบอ้วนๆมาแล้วนะครับนะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่ตัวละครอ้วนๆแบบนี้กันบ้างดีกว่านะครับไปเดี๋ยวเราจะตัดไปที่หน้าเว็บนะ โอเคครับมาหลังจากที่เราเนี่ยซื้อเจ้าเซตอ่า Steampunk Robot กับเจ้า The Gnome Sky อันนี้มานะครับ คือเราต้องมี สอง ตัวนี้นะครับ เราถึงจะทำตัวอ้วนแบบผมได้นะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะ ไปที่ Head and Body ครับผมแล้วก็เลือกไปที่ Left Arm ก่อนนะอ่าให้เราเนี่ยใส่แขนเจ้าแขนนม แขนนมจะชื่อนี้เลยเห็นไหมกดใส่ไป หนึ่ง ข้างครับ แล้วก็ไปที่ Head and Body อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปที่ Right Arm อ่าแล้วก็เลื่อนหาเจ้า gnome อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่เลย ตรงนี้นะแล้วก็ต่อไปครับจะเป็นขานะ ขาซ้ายกับขาขวาก็จะเป็นของ gnome เหมือนกันนะครับ ของ gnome เนี่ยก็น่าจะประมาณ gnome gnome อันนี้ นี่ฮะต้องใส่อันนี้นะนะแล้วก็ right leg นะครับ right leg เออใส่ของ gnome อีกข้างหนึ่งนะครับนะ โอเค ตอนนี้เนี่ยก็มันจะก็จะตัวเล็กลงเห็นไหมอ่าแล้วก็วิธีวิธีการทำให้ลำตัวเราเนี่ยตัวใหญ่ก็ไปที่ head and body นะครับ แล้วก็ไปที่อ่าส่วนกลางตรงนี้นะ แล้วก็หาไอ้ steampunk นี่ครับ อันนี้นะ นี่เรียบร้อย มันก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ มันก็จะอ้วนๆนะ อ่า เดี๋ยวเราลอง reset ในเกมดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน map จุดพักใจนะ อ่า reset ทับ re อ้าว reset แบบนี้ก็ได้อือนี่ก็จะตัวเล็กแบบนี้ละ เห็นไหมอ่าแล้วก็ใส่ชุดอะไรก็ได้นะฮะ พวกแบบชุดสูทอะนะ กดไปที่กางเกง ส่วนใหญ่ชุด สาม ดี เนี่ยจะอยู่หมวดหมู่กางเกงนะครับ กางเกง สาม ดี นะ อ่ะอย่างเช่นผมจะใส่ไอ้นี่จะใส่อ่าสไลเมนเดอร์นะครับนะตอนนี้ผมใส่แล้ว แล้วก็ลองทับ re ดู ใช้ได้ปะวะอ่ะใช้ไม่ได้ทับ reset ก็ได้ อ่ะ นี่เห็นไหมมันก็จะอ้วนแบบนี้เลยนะครับนะ มันก็จะลงพุงนะ น่ารักนะครับ อ่า แล้วก็มีอย่างอื่น อ่ะแจ็คเก็ตอย่างเงี้ย ไอ้หมวดหมู่แจ็คเก็ตเนี่ยจะเป็นชุดเต็มซะส่วนใหญ่นะครับ ชุดแบบนี้เลยนะ อ่า ชุดที่ผมใส่ ในต้นคลิปก็น่าจะเป็นชุดนี้อ่ะแล้วลองทับ reset ดูนะแต่ผม reset ในนี้ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรต้อง reset แบบในเกมเอาเห็นไหมก็จะเป็นอ้วนๆแบบนี้นะครับ อ้วนๆเลยอ้วนป่องอ้วนป่องราคาอาจจะสูงไปหน่อยนะครับก็ถ้าใครแบบอยากแต่งตัวแบบนี้จริงๆก็ ซื้อตามผมได้นะแบบมีแอนิเมชันนะแอนิเมชันก็ต้องเป็นแบบ idle ใช่ป่ะ idle idle แอนิเมชันมันอยู่ไหนวะ อ่านี่นี่อันนี้คือท่ายืนเนาะท่ายืนเนี่ยมันต้องเป็นของเอ่อ ของอันไหนวะ ของอันอันนี้ robot ปะ robot robot อ่าลองทับ reset ดูท่ายืนมัน นี่ท่ายืนจะประมาณนี้ เห็นไหมถ้าเดินอ้วนๆอ้วนป่องอ้วนป่องอ้วนป่องอ่าแล้วก็วิธีการหาพวกชุดสูทนะครับนะให้เรากดไปที่ Market ตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็ให้เราเขียนไปเลย S U I T นะครับ แล้วก็กด Enter เข้าไป เห็นไหมแล้วก็เลื่อนลงมามันจะมีมันจะเริ่มมีชุดแปลกประหลาดเห็นไหมพวกชุดแบบเนี้ย ผมแนะนำมากเลยเว้ยเวลาเราเวลาที่ เวลาคุณแต่งตัวอ้วนๆแบบนี้ใช่ป่ะแล้วคุณหาชุดสูทพวกนี้มาใส่อ่ะแบบนี้เลยชุดสูทแบบเนี้ยเห็นไหมมันจะทำให้เราดูอ้วนเว้ย แบบอ้วนลงพุงอ่ะไอไอพวกชุด Among Us อย่างงี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะตัวบวมด้วยหรือเปล่าแต่มันก็ไม่น่าจะบวมหรอกมั้ง เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยพวกชุดแบบเนี้ยเนี่ยอ้วนแน่นอนแบบเนี้ยอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบสูทแบบ full body เลยเนี่ยอ้วนๆเนี่ยมันก็จะอ้วนหมดอ่ะอันนี้ก็อ้วนได้นะเนี่ยร้อย Robux โอ้แพงอยู่นะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะฮะที่มารับชมกันจนจบนะก็ถ้าผมพูดแบบพูดงงๆอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยละกันนะลิ้นพันนะครับ sorry มากนะเพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังจะง่วงนอนนะเลยพูดแบบเบลอๆนิดนึงนะครับขอบคุณที่ทุกคนมารับชมอีกครั้งหนึ่งครับเจอกันในคลิปหน้านะ See you again next time ขอบคุณครับอย่าลืมมาซื้อใน map ดับเบิลยู เค ซี Office Design นะชุดอวกาศอันนี้